สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วย เด็กดีจิตใจงามนะคะ เด็กดีมีจิตใจงามเป็นยังไงคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เด็กดีมีจิตใจงามก็อย่างเช่นเหมือนที่เด็กๆส่งภาพมาใช่ไหมคะ เด็กๆทำบุญ ตักบาตรตอนเช้าช่วยพ่อแม่ทำงานพูดจาไพเราะ มีน้ำใจเอื้อเฟื้ออันนั้นก็คือ มีจิตใจงามหมดเลย แล้วก็ในใจเราจะต้องคิดดีทำดีด้วยนะไม่ใช่ว่าเราทำเราพูดเพราะ เฉพาะต่อหน้าแต่ลับหลังเราพูดไม่เพราะแบบนี้ก็ไม่เรียกว่าเด็กดีมีจิตใจงามนะคะ มาดู เด็กดี วันนี้เราจะมาเรียนใน เรื่องเราเป็นคนดีเราจะเป็นคนดีได้อย่างไรคะการเป็นคนดี มีอะไรบ้างคะ เด็กที่ดีจะต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน มีอะไรบ้างเด็กๆมาดูด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะคะข้อที่1 นับถือศาสนา ศาสนาทุกศาสนาสอนให้ทุกคนสอนให้เด็กๆสอนให้ทุกคนเป็นคนดีหมดเลย ไม่ว่าศาสนาไหนก็ตามจะสอนให้คนเป็นคนดีหมดเลย บางคน นับถือศาสนาพุทธศาสนาพุทธก็คือที่เราไปวัดมีพระที่ใส่ชุดสีเหลืองๆแต่โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนคริสต์ คุณพ่อซิสเตอร์แล้วก็มีพี่นักเรียนบางคนก็นับถือศาสนาคริสต์และเพื่อนเราบางคนก็นับถือศาสนาคริสต์ซึ่งศาสนาคริสต์ การปฏิบัติการแต่งกายจะไม่เหมือนกันเพราะอย่างเช่นพระที่เป็น ศาสนาพุทธจะใส่ชุดสีเหลืองใช่ไหมคะแต่ศาสนาคริสต์เคยเห็นคุณพ่อไหมคะจะเป็นชุดขาวชุดซิสเตอร์ก็จะเป็นสีขาวสีกรม แต่หลักธรรมคำสอนจะเหมือนกันหมดคือการสอนให้ทุกคน เป็นคนดีดังนั้นไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาใดก็ตาม จะสอนให้ทุกคนเป็นคนดีหมดเลยนะคะ ข้อที่2รักษาธรรมเนียมมั่นหมายถึงอะไรก็หมายถึงขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม การที่เรามาโรงเรียน ก่อนที่เราจะออกจากบ้านเราสวัสดีคุณพ่อคุณแม่อันนี้ก็ถือเป็นธรรมเนียมนะคะ พอมาถึงโรงเรียนแล้วเราไหว้แม่พระเสร็จแล้วเจอคุณครูเจอผู้ปกครองของเพื่อนเรา เราก็สวัสดีอันนี้ก็เรียกว่าเป็นธรรมเนียมธรรมเนียมง่ายๆที่อยู่ใกล้ตัวเราเลย ส่วนประเพณีธรรมเนียมอื่นก็อย่างเช่น วันสำคัญทางศาสนาเราก็ไปวัด วันพระเราก็ไปวัด หรือไม่ตอนเช้าเราใส่บาตรอันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมเหมือนกันนะคะ เราจะต้องปฏิบัติทุกคนแล้วก็พยายามฝึกปฏิบัติตนให้ได้ นะคะ ต่อไป มาดู3อะไรคะ3เดี๋ยวเอาใหม่ค่ะไม่ใช่ เดี๋ยวครูพรถอยกลับก่อนนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครูพรย้อนกลับก่อนนะคะ3นะคะ มาดู3 3เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ เชื่อก็หมายถึงว่าเชื่อฟังพ่อแม่ครูอาจารย์ แล้วบางเด็กบางคนถามว่าแล้วเราเชื่อฟังพี่ได้ไหมได้ค่ะ เชื่อฟังพี่ เชื่อฟังคุณปู่คุณย่าก็ได้ไม่จำเป็นว่า คุณครูบอกว่าให้เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์เด็กๆก็จะฟังเฉพาะคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์เท่านั้น ส่วนคุณปู่คุณย่าเด็กๆก็จะไม่ฟังเลย อันนี้ไม่ใช่นะคะ ผู้ใหญ่ทุกคนที่เขาสอนเราเขาสอนให้เราเป็นคนดีหมด ไม่มีใครสอนให้เราเป็นคนไม่ดีดังนั้น เวลาผู้ใหญ่สอนเราเราก็ต้องเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามนะคะ ต่อไป4วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน สุภาพอ่อนหวานอย่างไร ก็อย่างเช่นเราพูดจาไพเราะมีคำลงท้ายค่ะ ครับ แล้วจะต้องไม่ด่าไม่ตะโกนเสียงดังโหวกเวกไม่ตะโกนด่ากันไม่ตะโกนคุยกัน จะดูว่าไม่น่ารักนะคะ ต่อไป5ยึดมั่นกตัญญูกตัญญูเป็นอย่างไร กตัญญูก็อย่างเช่นพ่อแม่เราเลี้ยงเรามาใช่ไหมคะเราแสดงความกตัญญูโดยง่ายๆเลยเชื่อฟังพ่อแม่ พ่อแม่บอกสอนเราต้องเชื่อฟัง เราจะต้องไม่เถียงพ่อแม่ ไม่ยังไงล่ะไม่ดื้อกับพ่อแม่อย่างเช่นว่า พ่อแม่ไม่ให้ซื้อของเล่นนะเด็กๆก็จะมาดื้อก็จะโกรธก็จะกระทืบเท้าร้องไห้แบบนี้แสดงว่าไม่แสดงความกตัญญู กตัญญูต่อคุณครูคุณครูมีหน้าที่สอนเด็ก สอนให้เด็กเป็นคนดี เด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือการตั้งใจเรียนนี้ก็เป็นการแสดงความกตัญญู บางคนอยู่กับ คุณปู่คุณย่าคุณป้าคุณลุงอย่างเงี้ยคุณป้าคุณลุงสอนเราบอกอะไรเราเราก็ต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตาม พี่เราก็เหมือนกัน พี่เราบอกสอนอะไรเด็กๆก็ต้องเชื่อฟังด้วย นี่เป็นการแสดงความกตัญญูง่ายๆความกตัญญูเด็กๆไม่จำเป็นจะต้อง ซื้อของซื้อขนมไปให้คุณแม่ ซื้อเสื้อผ้าไปให้คุณพ่อคุณแม่อันนี้ยังค่ะเพราะเด็กๆยังมีหน้าที่เรียนหนังสืออยู่ รอให้เด็กๆโตมีงานทำก่อนเราค่อยแสดงความกตัญญูในรูปแบบการซื้อข้าวของไปให้ผู้ใหญ่ นะคะ ต่อไป6เป็นผู้รู้รักการงาน ผู้รู้รักการงานการงานหน้าที่การงานของเด็กตอนนี้ก็คือหน้าที่เรียนหนังสือ หน้าที่เราเรียนหนังสือเราก็ต้องรู้ว่าถึงเวลาเราต้องเรียนหนังสือนะถึงเวลาเราต้องไปโรงเรียนแล้วนะถึงเวลาเราต้องอ่านหนังสือต้องทำการบ้าน แล้วก็ ส่วนงานบ้านอื่นๆเป็นหน้าที่เสริมของเราที่เราจะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ช่วยผู้ปกครองทำ แต่หน้าที่หลักๆของเด็กๆก็คือหน้าที่เรียนหนังสือส่วนหน้าที่อื่นเป็นการแสดงความมีน้ำใจ การรู้จัก ช่วยเหลือผู้อื่น ต่อไป ข้อที่7ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน ก็คือว่าเรามาเรียนหนังสือเราก็ต้องตั้งใจเรียน ไม่ใช่พอถึงเวลาตื่นไม่อยากจะตื่นเลยขี้เกียจคุณครูส่งคลิปส่งใบงานให้ทำ ก็ไม่ทำเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเด็กๆขี้เกียจขี้คร้านแบบนี้ก็คือไม่น่ารักเราจะต้องตั้งใจนะคะคุณพ่อคุณแม่ใช้ให้ไปหยิบขวดน้ำให้หยิบแก้วน้ำให้เด็กๆก็ไปไม่ต้องมาขี้เกียจเข้าใจไหมคะ ต่อไป 8รู้จักออมประหยัด รู้จักการออมรู้จักการ หยอดกระปุกออมสินรู้จักการนำเงินที่เด็กๆออมได้ไปฝากรู้จักประหยัดประหยัดน้ำประหยัดไฟ ใช้น้ำเสร็จแล้วก็ต้องปิดน้ำใช้ไฟก็ต้องปิดไฟไม่เปิดน้ำทิ้งไว้บางคนไปอาบน้ำแล้วก็เปิดฝักบัวใช่ไหมคะเปิดฝักบัวให้น้ำนี่ไหลโจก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  เราต้องช่วยกันช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดด้วยนะคะแล้วก็อย่างเช่นดูทีวี ดูไป เพื่อนมาเรียกไปเล่นเราก็วิ่งไป พัดลมก็ไม่ปิดทีวีก็ไม่ปิดแบบนี้ไม่น่ารักนะคะ ก่อนจะออกไปหรือจะต้องปิดพัดลมปิดทีวีให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ต่อไป9ซื่อสัตย์ตลอดกาล ซื่อสัตย์ตลอดกาลก็คือไม่พูดปดไม่พูดโกหกนะคะการซื่อสัตย์อย่างเช่น คุณครูถามว่าวันนี้ได้อ่านหนังสือไหมเด็กๆโกนครูดุเด็กๆก็ตอบว่าอ่านค่ะอ่านครับจริงๆไม่ได้อ่านเลยเด็กๆจะต้องไม่พูดปดไม่พูดโกหก น้ำใจนักกีฬากล้าหาญน้ำใจนักกีฬาหมายถึง ต้องมีจิตใจรู้จักการเอื้อเฟื้อรู้จักการแบ่งปัน รู้จักการขอโทษ การขอบคุณการขอโทษการแสดงความมีน้ำใจ ให้เหมาะกับตัวเราและให้เหมาะกับสถานการณ์ อย่างเช่น เรามีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ในขณะที่เราสามารถที่จะทำได้แต่ถ้าเราทำไม่ได้เราก็ยังไม่ต้องไปช่วยรอให้เราโตกว่านี้เราค่อยไปช่วยนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ10ทำตนให้มีประโยชน์มีประโยชน์ยังไง อยู่บ้าน ทานอาหาร ดูทีวีเล่นเกมโทรศัพท์นอนแบบนี้มีประโยชน์ไหมคะ ไม่เลยทำตัวมีประโยชน์ก็คือ เราอยากเล่นโทรศัพท์เราเล่นได้แต่เราเล่นแค่แป๊บเดียวพอ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาอ่านมาเขียนหนังสือ ทำหน้าที่ของเราอันไหนที่เราพอจะทำได้อย่างเช่นให้อาหารสัตว์เลี้ยง รดน้ำต้นไม้กรอกน้ำตากผ้า อะไรอีกคะล้างจานเด็กๆก็สามารถช่วยได้จัดรองเท้าจัดของเล่นพับผ้าห่มของตนเองใช่ไหมคะ รู้บาปบุญคุณโทษ เรารู้บาปบุญคุณโทษก็คืออย่างเช่น พ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณใช่ไหมคะถ้าเราเถียงพ่อแม่อย่างเงี้ยแสดงว่าเด็กๆไม่รู้จักบุญคุณการเถียงพ่อแม่ทำให้เรานั้นเป็นบาปมากเลย การดื้อกับพ่อแม่ก็ทำให้เราเป็นบาปเหมือนกันแสดงว่าเด็กคนนั้นไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษไม่รู้จักการกตัญญู สมบัติชาติต้องรักษาสมบัติชาติมีอะไรบ้าง อย่างเช่น ป้ายเด็กๆเห็นป้ายที่อยู่ตามถนนไหมคะ จะมี คนนิสัยไม่ดีชอบเอาก้อนหินไปปาไปขว้างป้ายนั้นหรือไม่ก็เอาสเปรย์ไปฉีดป้ายหรือไม่ก็ตามรั้วตามกำแพง สวนสาธารณะหรือตามวัดอะไรอย่างเงี้ยจะมีเด็กเกเรเอาสเปรย์ไปฉีดไปขีดเขียนตัวหนังสือ หรือแม้แต่ โต๊ะเรียนในห้องเรียนของเรา ก็ต้องไม่ขีดเขียนนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเราเลยคือสมบัติในห้องเรียนเรา เราจะต้องไม่ไปขีดไปเขียนไป แกะไปเงี้ยให้เสียนะคะ ถ้าเด็กๆทำได้นะ เด็กๆทำได้10ข้อเลย แสดงว่าเด็กๆคนนั้นเป็นคนน่ารัก ใครเห็นใครก็รัก เป็นเด็กดีนะคะ ดังนั้นเด็กๆจะต้องปฏิบัติ ถึงจะปฏิบัติไม่ได้ทั้ง10ข้อ เด็กๆก็ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเด็กคนนั้นก็จะเป็นคนที่น่ารักสำหรับคนที่พบเห็น มาดูคุณค่าพระวรสารของวันนี้มีอะไรบ้าง มีข้อที่11ความรัก love ความรักเป็นความรักที่ ผู้ใหญ่มอบให้นักเรียน นักเรียนก็ต้อง มอบความรักกลับคืนให้ผู้ใหญ่เป็นความรักที่จริงใจแล้วก็บริสุทธิ์ มีอะไรอีก มีความเมตตา เรามีความเมตตาต่อผู้อื่นต่อสัตว์เลี้ยงผู้ใหญ่ ก็จะมีความเมตตาต่อเรามีความรักต่อเราเพราะเราเป็นคนดี ต่อไปความกตัญญูรู้คุณ การทำหน้าที่ การรู้หน้าที่ของตัวเองก็เป็นการตอบแทนบุญคุณ เป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายการงานหน้าที่ การงานหน้าที่ของเราก็คือ เรายังไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะ เรามีหน้าที่เรียนหนังสือ เราก็ตั้งใจเรียน หน้าที่เราตื่นเช้ามา อาบน้ำทานอาหารแต่งตัวมาโรงเรียน แต่ช่วงนี้ปิดเรียน เด็กๆก็ยังตื่นแต่เช้าเหมือนเดิมนะคะ ตื่นมาก็เก็บที่นอนพับที่นอนเสร็จแล้วก็ลงมาข้างล่าง อาบน้ำทานอาหารเสร็จแล้วก็มาเรียนออนไลน์ บางคนก็ไม่ได้เรียนก็ คุณพ่อคุณแม่พาไป เลี้ยงอะไร เลี้ยงวัวใช่ไหมคะ พาไปนา พาไปทำการเกษตร ซึ่งเด็กๆก็ได้สัมผัสสิ่งต่างๆเยอะแยะเลย การเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องเรียนเฉพาะอยู่ที่หนังสือ การเรียนรู้ไม่จำเป็นเฉพาะเรียนในบ้านเราสามารถเรียนนอกบ้านได้ นะคะ วันนี้ครูพรก็ จบเพียงเท่านี้นะ เราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวครูพรจะส่งลิงก์ใบงานไปให้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ